สวัสดีครับมาแล้วของดีครับผมเลื่อยยนต์ ZOMAX นะครับผมตัวนี้มีชื่อเสียงว่าใช้ดี เพราะว่าแรงดีมากแล้วก็ใช้งานค่อนข้างเสถียรดีเพราะว่าเป็นของของค่อนข้างมีราคาเป็นของเกรดดีนั่นแหละอ่าของใหม่อยู่ประมาณ สี่ห้าพันนะครับผมประมาณที่กลมๆก็อยู่ตกประมาณ ห้าพันนั่นแหละอ่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือเป็น สี่ศูนย์ศูนย์สามอ่ามันจะมีอยู่ประมาณ สอง รุ่นนี้แหละอ่าเพราะว่าที่จริงผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นหรอกอ่าอันนี้ผมก็หาข้อมูลพื้นฐานดู ตัวนี้เท่าที่เช็คดูเบื้องต้นนะ อ่าแรงอัดดีมากอ่าเครื่องฟิตติดง่ายแล้วก็เร่งดีอ่าการเร่งนี่ติดมือมากอ่าก็ถือว่าโอเค ผมว่าจะเลื่อยโชว์ให้ดูแต่พอดีผมไม่มีสองทีใส่ไม่มีสองทีผสมถังอ่าผมก็เลยไม่กล้าติดเครื่องนาน ก็เลยติดเครื่องแค่พอให้ชมแค่นั้นเองอ่าเท่าที่ฟังดูก็คงรู้เนาะ <laughs> ถ้าถ้าเป็นสายคนใช้นะครับผมเนาะอ่าก็ตามนี้เลยครับผม ตัวนี้เอาตามสภาพนี้นะครับผมผมยังไม่เช็คใดๆ แค่ใส่น้ำมันแล้วก็ติดเครื่องให้ดูแค่นี้เองคาบูยังไม่ล้างตามสภาพนี้เลยยังไม่ยังไม่ขัดสีฉวีวรรณนั่นน่าจะเป็นของเก่าเก็บครับผม ตัวนี้เอาพันสองร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับผมอ่าคิดว่าคุ้มก็จัดไปช่างแดงไม่มีปลายทางนะครับผมอ่าถ้าไม่ไม่มั่นใจก็ผ่านก่อนช่างแดงไม่มีปลายทางครับผมอ่าหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบรวมส่งโอนและส่งโอเคสวัสดีครับ